อ๋อ ไปแล้ว
สวัสดีครับผมจอร์จจากช่อง George Gentleman ครับผม วันนี้ฮะเราจะมาทำการ VS กันครับผมระหว่าง เวสป้า Sprint คันสีเหลืองของผม แล้วก็เวสป้า S125 ของน้องโซดาครับผมเป็น 125 ทั้งคู่นะครับผมเรียกว่าตัว S เนี่ยเป็นตัวน้องสุดของเวสป้าตัว S นะครับผมแล้วก็ขึ้นคันใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นตัว Sprint นะฮะจะต่างกันแค่ไหนเดี๋ยวเราจะมาเทียบกันช็อตต่อช็อตครับผมนะฮะอ่ะช็อตแรกเลยฮะที่พูดถึงไม่ได้นะฮะที่ต้องคำนึงถึงในการซื้อรถทุกคัน ก็คือในส่วนของราคาครับผม ราคาเวสป้าเนี่ยแต่ละรุ่นเนี่ย ปรับเปลี่ยนกันตลอดนะครับผม แต่ 2 ตัวนี้เป็นตัวปีเดียวกันคือปี 2019 นะฮะ ราคาจะต่างกันประมาณเกือบหมื่นนิดๆนะครับผมประมาณนี้บวกลบไม่เกิน 3-4 พันนะครับผม ต่างกันแค่หมื่นนิดๆนิดๆเนี่ยครับผม เจ้าตัวนี้ตอนปี 2019 เนี่ยราคาประมาณ 80,000 เกือบ 90,000 ขาด 90,000 อยู่ไม่กี่บาท ส่วนเจ้าตัวนี้ขาด 110,000 อยู่ไม่กี่บาทนะครับผมหักลบกัน แต่พอมาปีนี้มันก็คือช่องว่างนะมันแคบลงก็จะเหลือประมาณคันละประมาณ10,000นิดๆอย่างที่ผมบอกนะครับ อย่างแรกเลยที่ต่างกันในส่วนของบอดี้รถ เป็นยังไงชัดเจนเลยครับสำหรับไฟหน้าของทั้งสองฝั่งนะครับผมไฟหน้าเจ้าของตัว S เนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมกับกระจกจะให้ทรงคล้ายกัน ส่วนเจ้าเวสป้า Sprint นะฮะจะเป็นในส่วนของหกเหลี่ยมของไฟ แล้วก็กระจกนะครับผมไอ้สองจุดนี้ผมว่าเป็นจุดที่ทำให้ทั้งสองคันเนี่ยคือค่อนข้างแตกต่างกันส่วนบอดี้อื่นเนี่ยอาจจะใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับผมต่อไปในส่วนของเบาะของตัวนี้นะครับผมของเวสป้า Sprint เนี่ยถ้าวัดกันจริงๆแล้วเนี่ยผมลองสัมผัสดูแล้วนะฮะ มันใหญ่กว่า แต่นี้เบาะแต่งทั้งคู่นะแต่มันก็ทรงเขาเดิมไว้นะของเวสป้าเนี่ยมันเวสป้า RS เนี่ยมันจะอาจจะใหญ่กว่า Sprint นิดหน่อยมันไม่ได้เยอะนะฮะแต่มันก็ส่งผลต่อการใช้งานหลาย ๆ ด้านนะครับผมอีกข้อหนึ่งเลยขาดไม่ได้ในส่วนของบอดี้ก็คือน้ำหนักรถเจ้าตัวนี้ ให้มาที่ 114 กิโลกรัมเจ้า S นะครับผมส่วนเจ้า Sprint ให้มาที่ 130 กิโลกรัมห่างกันประมาณ 14 10ถึง16 กิโลประมาณนี้นะครับผมส่วนต่อไปในส่วนของที่ผมคิดว่าเจ้า S เนี่ยมันอาจจะได้เปรียบมากๆเลยนะก็ส่วนของตะขอซึ่งเจ้า S มาให้อยู่ตรงนี้ครับผมตัดมาที่ ตัว Sprint ให้มาตรงนี้ครับ ซึ่งผมมองว่าบางคนเขาถือเนาะคนไทยแบบมันมองอยู่เนี่ยผมรู้สึกแล้วมันต้องดึงออกมา ผมรู้สึกว่ามันลำบาก แล้วมันก็แบบไม่เหมาะด้วยนะฮะเป็นผู้ชายก็จะอยู่ตรงไข่เป็นผู้หญิงก็จะอยู่ใต้อันนั้นนะฮะบางทีก็ถือว่าของเสื่อมนะฮะ ผมก็เลยต้องติดตรงนี้เพิ่มเพื่อให้เหมือนเจ้าตัว S นะครับผมตะขอตรงนี้นะฮะตรงนี้แทบไม่ได้ใช้เลยนะฮะ ก็ ตะขอเนี่ยจะแตกต่างกันนะฮะ S กับ Sprint คนละส่วนกันเลยที่แตกต่างกันเด็ดๆที่เห็นได้ชัดนะครับผม ต่อไปขาตั้ง ในเรื่องน้ำหนักที่ต่างกันประมาณ 15 กิโลกรัมขาตั้งเจ้าตัว S เนี่ยจริงๆขาตั้งมันคล้ายกันนะครับผมบอกได้เลยมันอาจจะคล้ายกันแต่ด้วยน้ำหนักของเจ้า Sprint ที่หนักกว่าจะทำให้เวลาจอดเงี้ยรถมันจะโคลงเคงมากกว่า นะฮะส่วนเจ้า S เนี่ยอาจจะจอดแล้วเปิดขาตั้งแล้วคือแบบผมรู้สึกว่ามันโอเคอะเป๊ะมันแบบพอดีเลยนะครับมันไม่ได้สั่นโคลงเคงน่ากลัวเหมือนเจ้าตัว Sprint นะครับผมต่อไปเรื่องของ ล้อก็อย่างที่เห็นเลยนะครับผมแม็กก็ของเจ้าตัว Sprint อาจจะให้มาหลายแฉกแล้วแต่คนชอบอันนี้ ส่วน ของ ตัว S นี่จะให้มา5แฉกนะครับผม ก็แล้วแต่คนชอบนะฮะก็ประมาณนี้นะ body โดยรวมนะฮะเดี๋ยวเรามาวัดอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยแต่ว่าผมบอกกันนะรถผมสองคนเนี่ยสองคันเนี่ยไม่ได้แต่งมาแข่งกันแต่อาจจะให้วัดความเร็วคร่าวๆให้ดูว่ามันเป็นยังไงไปชมกันครับ ดูไปแล้วนะครับเรื่องความเร็วผมจะไม่พูดมากนะตัดสินกันเอาเองเพราะผมไม่ได้ใช้สายความไวขนาดนั้นนะครับผมแต่ผมจะมาสรุปการใช้งานคร่าวๆว่าใครเหมาะกับใครนะครับผมว่ารถคันไหนเหมาะกับการใช้งานแบบไหนซึ่งหลักแล้วส่วนตัวเวสป้ามันเป็นทรงคลาสสิกมันเหมาะกับการออกทริปด้วยแล้วก็ใช้งานจ่ายตลาดทั่วไปก็ได้อยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าที่ผมมองนะเรื่องของ body มากกว่าคนจะมองว่าชอบแบบไหนถ้าคุณชอบ body ยังไงคุณเลือกไปเลยมันห่างกันแทบไม่มากนะครับผมแต่อีกเรื่องนึงอยากให้คำนึงถึงแบบคนที่เขาแบบมีครอบครัวบางคนคุณนั่งรถคนเดียวแล้วคุณชอบทรง S อยู่แล้วคุณไป S เลยครับนั่ง 1-2 คนนะแต่ถ้าคนไหนมีครอบครัวเนี่ยแต่คุณอยากได้ S คุณคิดดีๆนะเพราะว่า Sprint บางคนมีแฟนแล้วก็ลูกอย่างเงี้ย3คนเนี่ยผมมองว่า Sprint มันจะดีกว่านะครับจะค่อนข้างใหญ่กว่านะครับผม แต่ถ้าเกิดแต่อย่างที่ผมบอกไป body มองผมว่าต่างกันแค่ body เป็นหลักใช้ภาพโดยรวมก็แทบจะไม่ต่างกันเลยนะใครที่อยากตัดสินใจซื้อตัวไหนห่างราคาห่างกันแค่นิดเดียวครับผมเอาแค่ว่าใจคุณบอกว่าไหนใช่เพราะว่าคุณลุยอันนั้นเลยก็ได้ครับผม สำหรับวันนี้ก็ทาง George Gentleman นะฮะ VS กันให้ดูคร่าวๆไปแล้วใครชอบใจไงนะฮะอย่าลืมเม้นคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเราพูดคุยกันได้นะครับผม ถ้าอยากให้ทำคลิปแนวไหนติดตามกันมาได้อย่าลืมนะครับผมฝากกดติดตามพวกเราช่อง George Gentleman นะครับผมคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของชื่อนี้นะครับผมชื่อ George Gentleman เราอาจจะเปลี่ยนเป็น George Studio เดี๋ยวยังไงผมอาจจะทำคลิป พูดอีกครั้งนะครับ ว่าเพราะเหตุใดเช่นไรอย่างไรยังไงก็ฝากทุกคนกดติดตามไว้เป็นกำลังใจถ้าเห็นคอนเทนต์พวกนี้เป็นประโยชน์นะครับผมในการซื้อรถเวสป้าหรือสนุกสนานยังไงอยากแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูยินดีมากครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามตอนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ น้องๆครับ คือก็ไม่อยากจะโม้ว่าก็รู้ครับว่าระยะทางใกล้อะครับผมคันเบามันก็ต้องได้เปรียบอะครับซีซีเท่ากันน้ำหนักน้อยกว่าโอเคออกตัวคุณอาจจะกินนะครับแต่ถ้าเกิดไปทางไกลอย่างเงี้ยมวลหนักกว่าผมมั่นใจว่ากินอยู่แล้วอะครับน้องๆก็
เอาปลา
พิจารณา
แข่งกันอีกสักรอบปลาเอาปลาโถโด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 
ก็มาเลยครับ